สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด คานโค้งยางใหม่สี่เส้นมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด คานโค้งนะครับนะราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกครับมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับนี่ครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะ แอล สาม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด คานโค้งนะครับตัวนี้ครับ มาดูไมค์ครับไมค์เท่าไหร่ ไมค์ หนึ่งพันสองร้อย กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ครับ สภาพสวยๆเลยมาดูทั้งหลังครับ นี่ครับ สวัสดีก็มีรอยปั่นนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับ สตาร์ทเราลองขับดูครับ ง่ายครับ ไปเลย สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรก ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่มีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับ โอเค อ๋อ